สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพลายทองคูณนะคะ ตอนนี้เราก็ ปล่อยทองคูณแล้วนะคะ เราลองดูว่า ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยเขาเขาจะไปทางไหนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ไปไหนอยู่ดีค่ะ ยังอยู่กับป้าแพรอยู่ดีนะคะ แล้วก็ อีก2 วันแม่ก็กลับมาแล้วนะคะ เราก็มาลุ้นกันว่าจะติดแม่หรือติดป้าแพรนะคะ นี่โอ้สนุกมากเลย โอ้ย ทรายก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็รอสั่งทรายมาให้ด้วย ให้ได้เล่นนะคะ พีเตอร์เอากล้วยมาให้หน่อยน่ะ ก็มีอาหารว่างนะคะ มีอาหารว่างตอน10 โมงนะคะ คุณชายทองคูณนะคะ ก็เป็นกล้วยนะคะ มาแล้วค่ะ
ครับเริ่ม
กลับก่อน ทำไมเสียงอ่อนๆแท้
ครับเริ่ม
ป้าแพรยอดสวยๆด้วยป้าแพร
สวยเร็วสวยเร็วจ้าสวยเพื่อน จ้าสวยเร็ว
ป้าแพรไม่ทำนะคะ
จ้าสวยเร็ว
โอ้ลุมล้อมพี่เต้ยเลยนะคะ
มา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 
นี่นะคะ เดี๋ยวก็วันที่13ก็จะได้กินแบบอิ่มอร่อยนะคะ เราจะจัดโต๊ะจีนช้างนะคะ เราจะเชิญช้างมาทั้งหมด เกือบ10 เชือกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไล่ได้9 เชือก เดี๋ยวรอดูว่าจะมีเชือกไหนมาเพิ่มหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมีบุญดีกับวรนุยเข้ามาเพิ่มด้วยนะคะ อีก2 เชือก ถ้ารวมช้างที่บ้านเราก็5 เชือกแล้วนะคะ แล้วก็ทองสุขพันล้าน แล้วก็พี่ทรงเสด็จนะคะ แล้วก็ พี่สุพรรษาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนเชิญมานะคะ
จัดขึ้นนะ
ทองคูณก็ได้เป็น เจ้าภาพนะคะ ต้อนรับคุณแม่กลับบ้านนะคะ
เจ้าภาพน้อย
ดีใจตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ว่าคุณแม่จะกลับมาก็ เสียงดัง โวยวายตั้งแต่เช้านะคะ ดูกินไม่ทันป้าแพรแล้ว
เดี๋ยวลูก
แล้วก็ มีพี่ก๊อฟกับคุณพ่อก็ทำโรงช้างอยู่นะคะ นี่นะคะ ช่างก็ทำอยู่ก็ขึ้นโครงนะคะ มันช้าตรงที่เราอยากได้เหล็กถักแบบนี้นะคะทำเป็นโครงให้มันสวยมันก็เลย ล่าช้านิดนึงนะคะนี่ เริ่มแล้ว แล้วก็ตอนนั้นพี่ก๊อฟตอนนี้กำลังพี่ก๊อฟกำลังขุดหลุมนะคะ ขุดหลุมที่จะฝังหลักของ แม่ดอกรักนะคะ นี่ก็เป็นคุณพ่อนะคะนี่
แมนคนอื่น
คุณพ่อก็ทำงานนะคะ นั่นนะคะใครที่คิดถึงคุณปู่นะคะคุณปู่อยู่ตรงนั้นนะคะอยู่ไม่พักเลยค่ะทั้งวี่ทั้งวันเลยค่ะเดิน
เดินขยัน
ขยันนะคะ นี่นะคะน้องทองคูณ ก็เราปล่อยเขาได้นะคะเพราะว่าเขาไม่ไปไหนเลยทองคูณอะแต่ว่าถ้าเชือกอื่นก็อาจจะปล่อยไม่ได้นะคะ กินหญ้าครับพ่อบอกพ่อสิ หนูว่าน่าจะติดป้าแพรมากกว่าแม่ดอกรักนะเนี่ย ใช่ไหม หมดแล้วกล้วยหมดแล้ว
อ่อยกินอ่อยต่อ
เดี๋ยวกินอ้อยเดี๋ยวกินอ้อย
เออจะบิ้วกัน ไปกูมาเนี่ยมามามา
ปอกให้ด้วยนะคะ มีแต่คุณพ่อเนี่ยค่ะที่ปอกให้ ถ้าพี่ๆนี่โยนให้ทั้งลำ ของโปรดนะคะของโปรดแม่ดอกรักกับทองคูณนะคะอ้อยนี่ ใช่ไหมอ้วน นี่นะคะอ้วนมาก
ครับครับขอเร็วครับเร็ว
ขอก่อนเร็ว
ขอก่อนพอเร็วๆขอพอเร็ว
ครับก่อน ครับก่อนแล้วครับก่อน
แอบไปหักกันนะคะ
ขอกันแล้วปล่อยปล่อยป่าลูกป่า อันนี้สวย
ครับก่อนเร็ว
มืออยู่ตรงนี้เออ มืออยู่ตรงนี้เห็นไหมเออบนสูงอ่ะ ขับไปสวย เออ
พอกับคุณพ่อนี่ครับสวยนะแต่พอกับพวกเราแบบสั่งอะไรก็ไม่ทำ
เออนี้
โอ้ย โอ้ยเอาไปอวดป้าแพรให้เขาแย่งเด้อ
แบงให้ป้ากินด้วย
เดี๋ยวป้าแย่งแล้วป้าแย่ง
ดูแอบนะแอบด้วยกินเดียว
เอาไปซ่อนละ ให้ป้ากินด้วยแบ่งกัน <laughs> ไม่แบ่งค่ะไม่แบ่ง เราเอาไปอวดเขาทำไมเอา
ไม่นานได้ไหม
พี่ก๊อฟลูกสาวพี่ก๊อฟไม่ได้กินน่ะ พี่ก๊อฟเศร้าเลยนะคะป้าแพรไม่ได้กินนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อกำลังเอาให้นะคะ โอ้ดูโอ้ยถ้ากินโอ้ยโอ้ย
น้ำพืชมาแค่น้ำพืช
ไม่ยอมให้ อ้อยป้าแพรกินนะคะทองคูณแบ่งป้าแพรด้วย
มองเสียมันแล้วเขาบอกไปยังนะคะก็โต
จะหมดแล้วไง เอาไปฝากป้าแพรด้วยถ้างั้นน่ะ
คุณปูมาให้แล้ว
ของป้าแพรเราไม่ต้องปอกนะคะ เพราะว่าป้าแพรช้างโตแล้วดูยืนเฝ้าคุณปู่นะคะเอ้ยยืนเฝ้าคุณพ่อนะคะ ขอหน่อยขอหน่อยครับ
ขับก่อนเร็วขับก่อนเร็วขับก่อน ขับเร็ว ขับเร็วคุณขับเร็วขับก่อนหนึ่ง
มาขับมาได้กินแล้วเนาะ
ขับ เอาเสียง
ครับ
เอา
เร็วเสียง
สวยๆครับสวยๆ
ไม่สวยเลย ไม่ได้กินหรอก
ขับเร็วขับเร็วขับเร็วเร็ว ขับเร็ว
เมื่อยอยู่นี่มัน
ขับเร็วครับ
ครับสวยๆด้วยทำไมเสียงไม่ออกอ่ะลูก
โอ้ยสวยจังเลย
นะ
ให้กินเลยให้กินเลย
ข้าปาก
ให้เลย ให้กินเลยให้กินเลย
เจ้าของเขาสั่งแล้วนะคะให้กินเลยให้กินเลยนะคะ เอาไปอวดเขาอีกว่ะเอาไปอวดเขาอีกให้เขาแย่งเอาว่ะ
ไม่ไปดอกนี่
ป้าแพรก็ได้กินเหมือนกันนะคะแต่ว่าของป้าแพรนี่ไม่ปอกเปลือกนะคะ
ยืนเฝ้าเขาแอบเฝ้ายืนเฝ้าเขา
ของคุณแบ่งป้าแพรด้วยแล้ว ให้ป้าแพรได้กินอันปอกด้วย ไม่แบ่งนะคะ
หวางแรงดับ
ห่วงมาก ไอ้ขี้ห่วง
คือแม่ห่วงคือแม่กันเลย แม่ก็ห่วง ไปเริ่มแม่ไหม
ไปอีกแล้วนะคะไปอีกแล้ว
ไปทางอีก
ไปเลย
อ้อยบ่จ้าอ้อยบ่จ้าขายอ้อย
คือบ่ทอง20 บาทเนาะนี่ให้ป้าเพื่อนกินน้ำ
20 บาท 20 บาทน้องคุณจ่ายตังมาเลย20
จ่ายแค่แล้วขาสวยด้วย
ขาด้วยป้าแพรทำสวยๆก่อน
สวยขาบนสูงสวย
ถ้าคุณพ่อสั่งอ่ะได้โอ้ยป้าแพรก็สวย
เร็ว สวยเร็ว บนสูงสวยน่ะสวยด้วยสวย
สวยนะคะนี่ โอ้ย
ทั้งสองนั่นแหละ
แค่2เชือกยังวุ่นวายขนาดนี้เดี๋ยววันที่13วันนี้3เชือกนะเนี่ย
เยอะตายเยอะ
แล้วก็วรนุยอีกบุญดีอีก วุ่นวายกำลัง10 เลยนะคะ
ความสุข ความสุขพันล้านอีก
ทองสุกกับพันล้านอีกโอ้ย
แล้วก็ต้องเสด็จ
พี่ทรงเสด็จก็อยู่แบบเงียบๆตามคุณพ่อไปแล้วนะคะเนี่ย
มาพี่มาไหม
เอา
ขับเร็วขับก่อนเร็วขับก่อนนะขับก่อน ขับก่อน ขับก่อน ขับก่อนครับพี่
เสียงน่ะเสียง
เสียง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  ขับไหม ขับไหม
เป็นงามๆนะ ครับผมครับ นั่น เดี๋ยวกินแท้สิ ไปใส่นั่นมันดิ
โอ้ยโอ้ยเนาะ
สิไปนอนเป้สิไปนอนอู
เอาไปนอนเปเลยอากวายกวายเปเลยอากวายเปกวายพี่เต้ยสิ
นอนเปเหมือนปลาแก้วเหรอ ถอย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 
มานี่มาหาป้าแพรมา
ถอยถอยถอยกันเร็วถอยก่อนเร็วถอยเร็ว เดี๋ยวพ่อบอกให้ถอยก่อนถอยก่อนถอย
คุณพ่อนี่ก็คือแบบสปอยสุดนะคะ โอ้ยตามตูดตามก้นเขาอยู่นั่นเลยเนาะทองคูณ
ถอยลูก เดี๋ยวพ่อบอกแล้ววันพุธ
ก็เดี๋ยวจะ รับแม่ดอกรักกลับบ้านวันที่13นะคะ ก็ฝากพี่ๆติดตาม ชมด้วยนะคะ ว่าทองคูณเจอแม่ครั้งแรกจะเป็นยังไงนะคะ
โอ้ยจำได้บ่บุ
ขับเร็วขับเร็ว
จำได้
ขับอีก
แต่ก็ยังติดป้าแพรเหมือนเดิม
ขับอีกสูง ขับอีก จูหัวจูหัวมือจูหัว ขับอีก
โอ้ยเนาะทองคูณว่ะ
เออขึ้นรถ
ต้องฝึกเขาบ่อยๆนะคะ เขาจะได้ชิน เขาจะได้ทำตามนะคะ ถ้าพี่ๆมาหาก็จะได้ ชมความน่ารักของเขานะคะ ฮะ นั่งดีอ่ะนอนนอนนอนแล้ว
นอนลง
นอนลงแล้ว
นอนลงนอนลงนอนลงไง นอนลงนอนลงนอนลง นอนลง นอนลง แน่แน่นอนลงนอนลงนอนลง
นอนลงแล้ว
นอนลง นอนลง นอนลงไง
ทองคูณก็เล่นอยู่ใกล้ๆบ้านใหม่ของตัวเองนะคะ โอ้ยแล้วก็เดินผ่านหน้าเขาก็ไม่ให้เขากิน
นอนลงนอนลงนอนลง นอนลง อ่ะนอนลงเลยนอนลง นอนลงอ่ะแน่นี่ใช่ก็ มาเนี่ยมาเนี่ยมา
ให้ป้าแพรด้วย
นอนนอนเลยนอนลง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 อ่ะ
<laughs> โอ้ยสอสู
นอนลง
แกบลงแกบลง
นอนลงแกลงเร็ว แกลงนอนลง นอนลง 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 นอนลง
โอ้ยจะไปแย่งจากปากหลานทำไมป้าแพร
นอนลงนอนลงนอนลงไปนอนลง
เรากำลังฝึกให้นอนลงนะคะ เวลาถ้าเขาโตขึ้นแล้วเขาจะได้จำถ้าเราจะขึ้นเขาอย่างเงี้ยค่ะ
นอนลง นอนลงนอนลง
ก็ฝากติดตามช่องพลายทองคูณด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราครอบครัวพลายทองคูณด้วยนะคะ